นี่คือตัวเหี้ยนะคะ กำลังเดิน กระโดดโลดเต้นมองไม่เห็นหนังหน้าเลยอะ
เลยเลยปลอมไม่ใช่
ไอ้เหี้ยจะจ่าเลยกูมาดูวิดีโอนะ
นี่คือ Big C Super Center ชาชักวาว ร้านต้มเลือดหมู
เฮ้ยหันหน้ามาดิแม่งตรงนี้แจ่ม เหมือนจะสวยนะ เหมือนจะสวยอะ
เข้ามาในนี้แสงจะเยอะขึ้น เออดี ได้แล้วน้ำซื้อน้ำแข็งอีก ไป สมอง มานี่มากูถ่ายบ้าง อุ๊ยขาวอะ
เอาอะไรดีวันนี้ วันนี้มึงจะมาซื้ออะไรตามมาตามมา นี่ค่ะจะพามาชอบ
หุย
เหี้ยอะไรวะ
หุย
ตกลงว่าซื้อเหี้ยอะไร
หุย ขาวจังไหนเชี่ย
ไอ้เหี้ยเบียร์
นี่คือ
โปรโมทเบียร์สิง
พรีเซนเตอร์เบียร์สิงนะคะ
สิงคอร์ปอเรชั่น
สิ่งดีจริงเมาจริงโอเค
ไม่กูท้อง
ต่อไปเอาชิบหาย
สรุปมึงกับกูซื้ออะไร
ไป
กูว่าจะเป็นเบียร์ช้าง
เอ่อ ไหนดีคะ อุ๊ยหล่อจุง
เหล้าขาว
อุ๊ย
เหล้าขาว
กี่ดีกรีคะดูก่อนดิคะ โอเค
ยี่ห้อนี้น่าจะเหมาะกับหนังหน้าคนไทย
อุ๊ย น่ารักจุง
เชียงซุนค่ะ
เชียงชุน หุยคนนู้นน่ารักจุงนู่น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 
สรุป คน
กัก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 
สรุปว่าเอาอะไร อาหารหมา เหมาะเหมาะกับมึงไหมอันนี้ เหมาะเหมาะกับคนไทยไหม
หนังหน้ามึงอะ หนังหน้ามึงเลย อะไรดีนี่เรามาซื้ออะไรแล้วกูลืมแล้ว
กูไม่รู้ กูว่าจะมาซื้อเบียร์ไงแต่เขาห้ามกินเหรอ
เบียร์ นี่ไง
อีเบ้บอกห้ามกินอ่ะ
กินได้เฮียห้ามกินอะไรขวดเต็มไปหมดของกูเมื่อก่อน
ถ่ายดิเอาอะไรนี่กูอยากกินไอ้อันเนี้ยมันซื้ออะไรมันยังไม่ถึงเวลาไม่ใช่หรอเขาห้ามขาย
ไม่บิ๊กซีซื้อได้หรือเปล่าถ้าบิ๊กซีซื้อไม่ได้ก็ตรงนู้น ร้อยแปดช็อป
มึงถามเขาก่อนเปล่าซื้อได้ป่ะเดินมาส่ง
เอง ซื้อเบียร์ได้แล้วหรือยัง
ไม่ได้ค่ะเบียร์ไม่ได้ขายตอนนี้นะคะขายสิบเอ็ดโมงเช้าค่ะ
ไม่ได้ สิบเอ็ดโมง
ไม่ได้ใช่ไหม
เบียร์ไม่ได้ไอ้นี่ได้ปะ
เดา
ลดแอลกอฮอล์ไม่ได้นะคะลูกค้า
เดา
ปากจู อุ้ยน่าจุ๊บจุ๊บ ไอพวกอันเนี้ย
ไม่ได้หมดเลย
สมอลน็อปอะไรเงี้ย
ไม่ได้
เหมือนกันเหรอ
เออมันเป็นแอลกอฮอล์
อุ้ยเนี่ยเราไปทำไอ้นู่น
เออเฮ้ยกีวีน่ากินว่ะ
รอบปั่น น่ากินสุดๆอ่ะ
ทำไงดีวะ
ก็พอก่อนนะ เอามา
จบพอปิดปิดฉาก
วันนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะจุ๊บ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 
บ๊ายบาย
ปิดตรงไหนอะ